สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าตัวนี้ ไฟเบอรี่ของบลูม อร่อยนะคะ มีประโยชน์ขับถ่ายสะดวก ดีท็อกซ์ลำไส้ ล้างสารพิษในร่างกาย หอมหวานสดชื่น ชงใส่น้ำ ดื่มได้เลย วันนี้กินเยอะไปหน่อย ทานหมูกระทะ เป็นเพื่อนสามี วันนี้วันเกิดสามีเลยจัดหมูกระทะ กินแบบจุกมากเลย เรามีตัวช่วยไม่ต้องกลัว ไฟเบอรี่ขับถ่ายสะดวก มีตัวช่วยดีไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆ ถ้าคนไหนอาจถ่ายไม่ออกหรือว่า 2-3 วันถ่ายที ตัวนี้เลย ขับถ่ายดีมาก กินแล้วผิวสวยหน้าใส สุขภาพดีด้วยนะ กินดีบอกต่อ เรากินทุกวันก่อนนอน วันละหนึ่งซอง เพราะเราเป็นคนที่ขับถ่ายลำบาก 3 วันถึง 5 วันถึงจะถ่ายทีหนึ่ง แล้วทีนี้มันทำให้อึดอัด นั่งห้องน้ำทีก็เป็นชั่วโมงชั่วโมง ตั้งแต่เจอตัวนี้รักเลย กินทุกวันค่ะ วันละหนึ่งซอง หอมหวานกลมกล่อมอร่อย สวัสดีค่ะ